สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญครับ นี่เป็นโจทย์การอินทิกรัลแบบเปลี่ยนตัวแปรนะครับ เป็นเทคนิคการอินทิกรัลที่สำคัญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อินทิกรัลของ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองพจน์นี้นะครับ อยู่ภายใน square root นะครับ เทียบตัวแปร x เราไม่สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสูตรนะครับ ที่สามารถไปได้ เราจะต้องเปลี่ยนตัวแปรครับ โดยการเปลี่ยนตัวแปรนี้จะต้องนึกถึงสามเหลี่ยมมุมฉากเสียก่อน นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากครับ มุมที่เราสนใจนั้นคือมุมเซตานะครับ รูปแบบ a กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับ พจน์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ภายใน square root เนี่ย มันจะอยู่ตรงด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอครับ ดังนั้นนี่คือ a ครับผม อยู่ที่ว่าเราจะกำหนดนะครับว่าด้านนี้เป็นอะไร ด้านนี้เป็นอะไรนะครับ x จะอยู่ด้านไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าอยู่ด้านนี้จะเป็น a cos theta เท่ากับ x ถ้า x อยู่ด้านนี้จะเป็น a sin theta เท่ากับ x ครับ สามารถทดลองดัดแปลงพลิกแพลงได้นะครับ อันดับแรกทดลองให้ x อยู่ตรงนี้ครับ ดังนั้นความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง a และ x นะครับ โดยมีเซตาเกี่ยวข้องก็คือ a sin theta จะได้เท่ากับ x ครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็น a cos theta ครับ จะได้เท่ากับ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองแบบนี้ครับทำให้เราหนีจากตัวแปร x ไปเป็นตัวแปรเซตาได้นะครับกำหนดครับกำหนดความสัมพันธ์นะครับได้ 2 แนวทางนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ x นะครับ x เนี่ยเท่ากับ a cos theta ครับ ขออภัยครับ a sin theta นะครับ a sin theta เห็นไหมครับ a sin theta ได้ x สำหรับ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองมาจาก a cos theta ครับ ดังนั้นนะครับก็เขียน square root a กำลังสองลบ x กำลังสองจะได้เท่ากับ a cos theta ครับ ซึ่ง ง่ายเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นโจทย์นะครับ บริเวณ square root นะครับพจน์ integrand เนี่ย square root a กำลังสองลบ x กำลังสอง ถูกเปลี่ยนครับ ถูกเปลี่ยนเป็น a cos theta โดยทันทีครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนตัวแปรแล้วนะครับสำหรับ dx มีความเกี่ยวโยงอย่างไร เรามาดูนะครับ เรามาดูพจน์ x เท่ากับ a sin theta ก่อนครับ จาก x นะครับ เท่ากับ a sin theta เนี่ย นะครับ จากพจน์ x เท่ากับ a sin theta เนี่ย เราอยากทราบว่า dx เนี่ยมีความสัมพันธ์กับ d theta อย่างไรนะครับ ก็อนุพันธ์ไปเลยครับ อันดับแรกนะครับก็คือ diff x นะครับ เทียบ theta นะครับ ทางขวามือก็เป็น diff นะครับ เทียบ theta ของ a sin theta ซะ นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือ dx by d theta ฝั่งขวามือก็คือ da sin theta เทียบ theta นะครับ ก็จะได้เป็น a นะครับ ค่าคงที่ดึงออกมาแล้วก็เป็น d sin theta เทียบ theta แบบนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็น dx by d theta d sin theta นะครับ ได้ cos theta ครับนะครับ ผลการหานะครับก็จะเป็น cos theta ย้ายข้างครับ ให้ d theta มาอยู่ทางขวามือนะครับ ดังนั้นก็จะเป็น dx เท่ากับ a cos theta d theta ครับนำสิ่งนี้นะครับ ไปแทน dx ตรงนี้เลยครับ นะครับ ให้ dx นะครับเป็น a cos theta d theta ครับ และพจน์ integrand นะครับ พจน์นี้นะครับคือ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองก็คือ a cos theta นั่นเองนะครับ ดังนั้นพจน์นี้เป็น a cos theta นะครับ เอาละครับ ผมขอลบนะครับ บริเวณนี้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่ใช้ครับผม นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเขียนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้จากโจทย์นะครับที่เป็น square root ก็ถูกเปลี่ยนเป็นตัวแปรเซตาแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับพจน์นี้ก็คือ a cos theta ครับ และ dx ก็คือ a cos theta d theta ครับ ใส่วงเล็บไว้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่า 2 พจน์นี้เหมือนกันนะครับพอเหมือนกันก็จะเป็น a cos theta ทั้งหมดกำลังสองครับ และพจน์ a นะครับ และ cos theta ต่างพจน์นั้นคูณกันอยู่ คุณสมบัติของกำลังสองนะครับ ภายในที่พจน์คูณกันอยู่ ต่างคนต่างยกกำลังสองครับ ดังนั้นก็จะเป็น a กำลังสองและก็ cos theta ทั้งหมดกำลังสองครับ โดยเราจะนิยมเขียนในรูปแบบนี้ครับ ขณะนี้นะครับโจทย์อยู่ในรูปแบบของตัวแปรเซตาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ a กำลังสองเป็นค่าคงที่ครับ ออกมานอกเครื่องหมายอินทิกรัลได้บรรทัดนี้ผมขอลบนะครับ แล้วจัดรูปให้ดีขึ้น ครับ ดังนั้นก็จะเป็น a กำลังสองอินทิกรัล cos กำลังสองเซตา d เซตาครับ เอาละครับมาถึงขั้นตอนนี้ไปยังไงต่อ cos กำลังสองเซตานะครับมีคุณสมบัติทางตรีโกณมิติก็คือ cos กำลังสองเซตาเท่ากับ 1 ลบ cos 2เซตาส่วน 2 ครับ ดังนั้นเราจะนำสิ่งนี้นะครับไปแทนพจน์นี้ครับ ก็จะได้เป็น a กำลังสองอินทิกรัล1ลบ cos 2เซตาส่วน 2 ครับ d เซตา โอเคไหมครับ การดำเนินการอินทิกรัลนั้นก็ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ อันดับแรกคือดึง 2 ครับซึ่งเป็นค่าคงที่ออกมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น a กำลัง2ส่วน2ครับ พจน์ในนี้ก็จะถูกเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เป็น 1 ลบ cos 2เซตาครับ เทียบตัวแปรเซตา เห็นไหมครับ ง่ายขึ้นมากๆเลย ต่อไปก็กระจายเข้าไปนะครับ ด้วยคุณสมบัติเชิงเส้นนะครับ ก็จะเป็นอินทิกรัลของ1 d เซตาลบกับอินทิกรัล cos 2เซตา d เซตาครับ ผมขอเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ตรงนี้ครับ ให้เห็นนะครับ ก็จะเป็น a กำลัง2ส่วน2นะครับ ใส่วงเล็บเลยนะครับ พจน์หน้านะครับอินทิกรัล1 d เซตา นะครับลบกับอินทิกรัลของ cos 2เซตา d เซตาครับ โอเคนะครับ ผมขอลบบรรทัดนี้ออกนะครับจะได้เห็นผลการอินทิกรัล1 d เซตานะครับก็เปรียบเสมือนกับอินทิกรัล d เซตานั่นเองนะครับ ได้เซตาเฉยๆครับ ดังนั้นผลการอินทิกรัลนะครับ ใส่ในบรรทัดนี้ครับ พจน์นี้นะครับ อินทิกรัลเรียบร้อยได้เซตาครับ จริงๆเป็นเซตาบวก c นะครับ แต่สำหรับการบวกกันหลายพจน์เราจะบวกรวบยอดทีเดียวในพจน์สุดท้ายเลยนะครับ พจน์หน้าได้เซตาเฉยๆพจน์หลังครับ ก็ใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คือให้ d เซตานั้นเป็น2เซตาซะ เพราะเราคาดการณ์ได้แล้วว่าเมื่ออนุพันธ์แล้วไม่มีตัวแปรติดนะครับ ก็มีแค่2ครับที่ติดมา อินทิกรัล cos 2เซตา d 2เซตานะครับ2ตรงนี้ก็ครับก็ดึงมาเป็น1ส่วน2อยู่ข้างหน้า นะครับ ก็จะเป็น integral 2เซตา d 2เซตานะครับ สอดคล้องกับสูตรนะครับที่ชื่อว่า integral cos x นะครับ dx จะได้เท่ากับอะไรครับ sin x นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นเศษลบเศษ1ส่วน2นะครับ integral cos 2เซตา d เซตาก็จะเป็น sin 2เซตาครับ และก็อย่าลืมบวก 4 ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะโจทย์ที่คุณได้รับมาไม่ใช่โจทย์เทียบตัวแปรเซตาเป็นเทียบ x เราจะต้องกลับมาเป็น x นะครับ กลับมาเป็น x ซึ่งไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะใช้สามเหลี่ยมมุมฉากที่ได้สอนไปตอนแรกนะครับ เอาละครับ ยังไม่เรียบร้อยดี คุณเห็นไซน์2เซตาไหม กระจายไซน์2เซตาออกเป็นอะไรครับ เป็น2ไซน์เซตา cos เซตาครับ บรรทัดนี้นะครับ จะกระจายให้ดูครับ ดังนั้นนะครับก็จะเป็น a กำลัง2ส่วน2นะครับ พจน์หน้าเป็นเซตานะครับ ลบเศษ1ส่วน2ไซน์2เซตานะครับ กระจายออกมาได้เป็น2ไซน์เซตา cos เซตาครับ เป็นแบบนี้ครับ บวก4นะครับสำหรับพจน์นี้นะครับ เอาละครับ ลบออกครับ เราจะลบบ่อยนะครับ เพราะว่ามันหลายขั้นตอนนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับ2กับ2ได้นะครับ2กับ2ได้ ก็จะเหลือไซน์เซตา cos เซตาพร้อมแล้วครับที่จะจัดรูปให้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ จัดโจทย์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไซน์เซตา cos เซตาครับ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนตัวแปรนะครับ จากเซตากลับมาเป็น x เหมือนเดิม กลับมาดูสามเหลี่ยมมุมฉากอีกครั้งนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก ผมกำหนดไว้ด้านนี้เป็นด้าน A ครับ ด้านนี้เป็นด้านชื่อว่า x ครับ และด้านนี้คือ square root a กำลัง2ลบ x กำลัง2ครับ และนี่คือมุมเซตา เซตาเท่ากับเท่าไหร่ครับ จากความสัมพันธ์แบบเบื้องต้นง่ายๆนะครับ เซตาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เรามีสิ่งง่ายๆอยู่อันหนึ่งก็คือ a sin เซตาจะได้เท่ากับอะไรครับ x นะครับ เราก็ arc sin ซะนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ เซตาจะได้เท่ากับ arc sin นะครับ x ส่วน a นะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ เรานำ arc sin x ส่วน a มาแทนในนี้ได้เลยครับพจน์นี้เรียบร้อยครับ ดังนั้นก็จะเป็นเศษ a ส่วน 2 arc sin x ส่วน a ครับพจน์นี้เรียบร้อยครับ ต่อไปไซน์เซตาครับไซน์เซตาไม่ยากเลยนะครับไซน์เซตาก็เพียงแค่ย้าย a มาอยู่ใต้ x ครับ ดังนั้นไซน์เซตาก็จะได้เท่ากับอะไรครับ x ส่วน a นะครับสำหรับพจน์นี้นะครับไซน์เซตา ได้ x ส่วน a นะครับและ cos เซตาล่ะ cos เซตามาจากอะไร cos เซตามาจากพจน์นี้ครับ ซึ่งมาจาก a cos เซตาเท่ากับ square root นะครับ ดังนั้นเราก็เขียน a cos เซตาเท่ากับ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองถูกต้องไหมครับ ดังนั้นย้ายข้างครับ cos เซตาก็คือ cos เซตาเท่ากับ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองส่วน a ครับ เอามาใส่นะครับ ก็จะเป็น square root a กำลังสองลบ x กำลังสองส่วน a แล้วครับ ก็เรียบร้อยเกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับแหมแปรงลบกระดานผมยิ่งแปรงยิ่งดำนะ มีแปรงใหม่ไหม ครับ สักครู่นะครับ ขอแป้งขาวๆหน่อย ขออภัยนะครับ ครับ เราสามารถจัดรูปบางส่วนได้นะครับ อันดับแรกนะครับ a คูณ a นะครับ ได้ a กำลังสองครับ ครับ ก็จะเป็นเศษ x ส่วน a กำลังสอง ครับ เอา a กำลังสองส่วนสองนะครับ กระจายเข้าไปในพจน์หน้าและพจน์หลังครับ ดังนั้นจะได้คำตอบออกมานะครับ ที่ดูดีขึ้นนะครับก็คือ a กำลังสองส่วน2 arc sin ของเศษ x ส่วน a นะครับ ลบกับ a กำลังสองส่วน2นะครับ แล้วก็ x ส่วน a กำลังสอง square root a กำลังสอง ลบ x กำลังสองนะครับ และก็บวก 4 พจน์หน้าเรียบร้อยครับ พจน์หลังสามารถตัด a กำลังสองและ a กำลังสองนะครับ ทั้งเศษส่วนเหล่านี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเศษ x ส่วน 2 ได้นะครับ จัดรูปให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเศษ x ส่วน2 Square root a กำลังสองลบ x กำลังสองเป็นอันเรียบร้อยครับของโจทย์ข้อนี้ นะครับ จะเห็นว่า เราเปลี่ยนนะครับ แทบจะสิ้นเชิงเลยนะครับ จาก square root ถูกเปลี่ยนไปเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ และก็ใช้เรื่องราวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ในการ เปลี่ยนรูปแบบนะครับ และเมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับ จะต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น x เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะให้คำตอบออกมาในลักษณะของ ตรีโกณมิติผกผันนะครับ ผสมปนเปไปกับ คำตอบนะครับ ซึ่งไม่ได้ผิดพลาดแต่ประการใด นี่คือคำตอบครับผม ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับฟังรับชมและสนใจครับ ติดตามผมได้นะครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญครับ มด Mathematics ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ